ดูดอกกระโดนครับอ,น,อ,น,อนี่ชื่ออะไรครับนูมไม่บอกคนเยอะฮะคนเยอะบอกนิดนึงอ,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 อยายอ่ะอายอ่ะอายอ่ะใช่ก็เป็นฝรัง่งคุยหน่อยฮะ